สวัสดีครับ ผมเด็กชายคทากรปฐมพรพนากุลครับ ชื่อเล่นชื่อเฮเว่นครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ได้เจอตอนเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นโรคหลอดเลือดอักเสบชนิดรุนแรงครับ ที่1 ล้านคนจะมีแค่คนเดียว <coughs> คือตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมท้อมากแบบ ตอนแรกๆที่เพิ่งเป็นนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร ผมเป็นตอนป.5 เปิดเทอมวันแรกครับ กลับบ้านมา ผมแม่ผมคิดว่าเป็นแค่ลมพิษเฉยๆครับ แต่ว่าพอไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดฝอยอักเสบ หมอบอกว่าเดี๋ยว 3-4 เดือนก็หายครับ แต่ว่าพอกลับบ้านไป 3-4 เดือนก็ไม่หายสักทีครับ ผมเดินไม่ได้แล้วครับ เท้าแตะพื้นไม่ได้นะครับ เอามือไปแตะต้องที่ไหนไม่ได้เลยครับ ตอนนั้น ก็ตอนนั้นพ่อกับแม่ผมพาไปครับ หมอบอกว่าผมไม่หายสักที เพราะฉะนั้นต้องให้ผมเข้าอุโมงค์ครับ เข้าอุโมงค์แล้วไปตรวจว่าขาผมเป็นอะไรกันแน่ครับทำไมไม่หายสักที ปรากฏว่าขาผมโดนทำลายหมดเลยครับ ตอนนั้นหมอบอกว่าถ้าผมมาช้ากว่านี้ ผมต้องตัดขาทิ้งนะครับ เพราะตอนนั้นขาม่วงมาก กลับบ้านมาก็ไม่หายสักทีครับ จน มีอยู่วันหนึ่งครับ พระเจ้าบอกแม่ว่าให้ไปโรงพยาบาลเด็กครับ แล้วตอนนั้นแม่ก็พาผมไปโรงพยาบาลเด็ก แล้ว พระเจ้าประทานหมอคนหนึ่งมาให้ครับ เป็นหมอที่ช่วยชีวิตผม หมอคนนั้นเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโรค แล้วหมอเขาบอกว่าเป็นโรคที่หาได้ยากมาก 1 ในล้านคนครับ แล้วก็ ตอนนั้นหมอให้นอนโรงพยาบาลครับ แล้วก็ ให้กินสเตียรอยด์ฉีดสเตียรอยด์เข้าเส้นครับ แล้วตอนนั้นก็ ผมก็คิดว่าน่าจะหายแล้วครับ เพราะว่าตอนนั้นตุ่มหายแล้ว แต่ว่า พอกลับบ้านไปก็ไม่หายสักทีครับ หมอก็ให้สเตียรอยด์เป็นเม็ด แบบกินวันละ 30-40 เม็ดเลยครับวันนั้น หลายเดือนมากครับตอนนั้น แล้วก็ ไปที่โรงพยาบาลอีกทีนึงครับ หมอบอกว่า ถ้ามันไม่หายสักทีแบบเนี้ย ต้องให้คีโมครับ แล้วตอนนั้นพ่อกับแม่ผมแบบ แม่โทรไปหาพ่อ ตอนนั้นพ่อกำลังขับรถอยู่ครับ ตอนนั้นพ่อก็ หยุดรถทันทีเลยครับ ตอนนั้นพ่อร้องไห้เสียใจมากครับ ตอนนั้นแม่ร้องไห้ด้วยครับ ตอนนั้น ผมก็รู้สึกว่า นี่แบบ แม่เราร้องไห้แบบแม่เราเป็นห่วงเรามาก ตอนนั้นแบบไม่ได้คิดอะไรครับ ก็เหมือนเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ตอนนั้น แต่พอให้คีโมปุ๊บผมอธิษฐานขอพระเจ้าครับว่าผมไม่อยากที่จะผมร่วงเลย เพราะว่า มันเป็นจุดเด่นของผม อยู่แค่อย่างเดียวครับ ตอนนั้น ไม่มีอะไรแล้วตอนนั้น ก็เลยขอพระเจ้าไป แล้วก็พระเจ้าก็ตอบรับครับ ให้คีโมมา 5-6 รอบครับ ตอนนั้น ผมไม่ร่วงเลยครับ ผมว่าผมไม่ร่วงเลยสักเส้นเดียว แล้วก็ ขนทั้งตัวเนี่ยก็ขึ้นเยอะกว่าเดิมอีกครับ แล้วก็ พอให้เสร็จปุ๊บ ผม เหมือนจะหายหมดแล้วครับแต่กลับบ้านไปก็ มันก็ยังปวดอยู่ครับหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นผลเลือดยังไม่ดีนะครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งครับแม่ผมบอกว่า ให้ไปงานอาจารย์หมอที่พิษณุโลกครับตอนนั้น ผมรู้สึกว่าผมไปไม่ไหวอะตอนนั้น ผมแบบร่างกายผมล้าไปหมดแล้วแต่ว่าผมตัดสินใจที่จะไปครับแล้วก็ ตอนนั้น ผมตัวบวมครับเพราะว่าสเตียรอยด์ ทำให้ผมตัวบวมผมไปหาคุณหมอรุณตอนที่งานจบครับ แล้วก็ให้หมอรุณอธิษฐานเผื่อ เป็นการส่วนตัวครับตอนนั้นแล้ว พออาจารย์หมอแค่แตะตัวผมเท่านั้นครับ ผมเหงื่อแตกทั้งตัวเลยครับแบบเหงื่อไหลทั้งตัวเลยครับ แล้วตอนนั้นกลับบ้านไปครับ อีกวันหนึ่งไปหาหมอ ผลเลือดผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมอตกใจครับตอนนั้น หมอไม่คิดว่ามันจะหายไวขนาดนี้เพราะว่าผลเลือดมันไม่น่าจะหายไวขนาดนี้ครับแล้วตอนนี้ก็หายปกติครับแล้วก็ ไม่ตอนที่ไม่ได้เรียนก็ บอกพ่อกับแม่ว่าพ่อกับแม่บอกผมว่าให้ไป รับใช้พระเจ้ากับพ่อแม่ครับตอนนั้น ผมก็ตัดสินใจไปครับเพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรผมอยู่บ้านมาตลอดเลยครับแล้วก็ไปพันธกิจกับพ่อแม่ตลอด ไปเรื่อยๆครับ <coughs> จนกระทั่ง ผมหายดีนะครับหมอบอกว่าให้ไปพักฟื้นตัวครับให้ไปออกกำลังกายแล้วร่างกายผมก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจนมา วันนี้ครับ2 อาทิตย์ที่แล้วครับผมไปหาหมอครับหมอบอกว่า หายหมดแล้วครับเลิกยาที่เป็น เหมือนมอร์ฟีนอัดเม็ดอะคีโมอัดเม็ดนะครับตอนนี้เลิกแล้วครับ ไม่ได้กินอีกเลยครับตอนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าครับแล้วก็อยากจะหนุนใจทุกๆคนนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรที่คิดว่า มันไม่ดีหรือไม่ก็มันจะทำให้ชีวิตเราอะ ไม่เหลืออะไรเลยครับแต่ จงอธิษฐานกับพระเจ้าครับแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่า ไม่เป็นไรครับเราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ให้พระเจ้าดูแลชีวิตเรา นับจากวันนี้และอีกตลอดไปครับขอบคุณครับ
อยากขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะนั้นครอบครัวของเราก็ตัดสินใจที่จะเดินอย่างเต็มที่ในไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่เราตั้งใจและตัดสินใจกับพระเจ้า เราอาจจะไม่ได้เข้าใจช่วงแรกว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา แต่เมื่อเหตุการณ์ที่ผ่านมา พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงครอบครัวเรามากทำให้เราเกิดความเข้าใจ ในความรักที่พระเจ้ามีต่อลูก มีต่อลูกๆทุกคนว่าในขณะที่เรารักลูกของเราพระเจ้าทรงรักลูกของพระองค์อย่างไร พระเจ้าไม่ได้ให้เราวนเวียนอยู่กับปัญหาของตัวเอง แต่ณจุดนั้นไฟของพระวิญญาณเป็นผู้ที่ให้กำลังทุกครั้งที่เราจับมือกัน ทุกครั้งที่น้ำตาเราไหล ข้าพเจ้าสัมผัสได้เสมอว่าไฟของพระวิญญาณลงมาโอบกอดชีวิตข้าพเจ้า แล้วพระเจ้าก็ให้คำถามต่อชีวิตข้าพเจ้าว่า ถ้าเจ้าไม่มีอะไรเลยในชีวิต เจ้ายังรับใช้เราไหม เจ้ายังรักเราไหม เจ้ายังวางใจเราไหม ข้าพเจ้าตัดสินใจบอกพระเจ้าว่า ข้าพเจ้าและครอบครัวจะตัดสินใจรับใช้พระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้น และจะไม่ใช่สิ่งดีสำหรับชีวิตของเรา พระเจ้าทรงซ่อนพระพรในสิ่งนั้น และข้าพเจ้าเห็นจริงๆว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ครอบครัวของเรารักพระเจ้ามากขึ้น ลูกชายของข้าพเจ้ามีประสบการณ์ในการทรงสถิตของพระเจ้า ข้าพเจ้าและสามีได้ถูกไฟของพระวิญญาณล้างท่าทีหัวใจหลายๆด้าน จนเรามีชีวิตที่รู้ว่าเราขาดการทรงสถิต เราขาดพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าไม่ได้ ปัญหาไม่ได้สามารถทำลายชีวิตของเราได้ และเราก็หนีปัญหาไม่ได้ตราบใดที่เราอยู่บนโลกนี้ แต่เรามีพระเจ้าเราจึงผ่านทุกสิ่งได้ อยากหนุนใจพี่น้องค่ะว่าอยากพี่น้องพึ่งพาไว้วางใจ แล้วมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัวค่ะ
ครับก็อย่าหนุนใจพี่น้องที่เชื่อพระเจ้าแล้วหรือว่า เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ รับใช้พระเจ้ามานานแล้วนะครับอย่าบอกว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นไม่ใช่ พระเจ้าที่ไม่สนใจเรานะฮะพระเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงรู้นะฮะ ดังนั้นเราสามารถมีประสบการณ์กับพระเจ้าได้ด้วยความเชื่อสิ่งใดที่มาจากสวรรค์ สิ่งใดที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้าได้นั้นต้องอาศัยความเชื่อดังนั้นถ้าเราหมดความเชื่อแล้วถ้าเราไม่มีความเชื่อก็เราไม่สามารถจะรับพระพรจากพระเจ้าได้ นะครับถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวนั้น ถามว่าเราอยากให้เกิดไหมแน่นอนครับไม่มีใครอยากให้เกิดในครอบครัวแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักและมั่นใจในความรักของพระเจ้าว่าพระเจ้าที่เราปรนนิบัติและพระเจ้าที่เรารับใช้อยู่นั้นพระองค์สัตย์ซื่อพระองค์รู้ว่าเรามีกำลังเรามี เรี่ยวแรงเท่าใดที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ นะครับดังนั้นให้พี่น้องผู้รับใช้ผู้เชื่อทุกท่าน ไว้วางใจพระเจ้าดังนั้นผมเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเยซูบอกว่าเราจะขึ้นไปจะมีผู้หนึ่งมานั่นคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ยังทรงพระชนอยู่ท่ามกลางผู้เชื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าอยู่ทุกเวลาดังนั้นเราจะเห็นประสบการณ์เห็นการอวยพรของพระเจ้าเหล่านี้ได้อย่างไรนั่นต้องอาศัยความเชื่ออนุญาตให้พระเจ้าทำการให้พระเจ้านั้น ทำงานของพระองค์แน่นอนครับพระเจ้าสามารถจะทำได้แต่พระองค์ไม่บังคับดังนั้นผมกับภรรยาครอบครัวบางครั้งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในครอบครัวเราเราเป็นคนหนึ่งที่กล้าบอกว่าเรารักพระเจ้านะครับเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักพระเจ้าเรารักพระเจ้าเหมือนพี่น้องมีเหมือนผู้รับใช้หลายคนที่รักพระเจ้าดังนั้นเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นและเรายังก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความเชื่อและโดยมีพี่น้องที่รักพระเจ้าโดยมีพี่น้องที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าทำให้เรามีกำลังที่จะก้าวไปต่อไปข้างหน้าได้ ผู้รับใช้นะครับพระโนตได้หนุนใจเสมอว่าเรื่องของมนุษย์ให้ทูลต่อพระเจ้าเรื่องของพระเจ้าให้บอกมนุษย์ดังนั้นทุกครั้งที่เราเจอบางเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาในชีวิตของเราเราจับมือการอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าและรวมพี่น้องอธิษฐานเผื่อครอบครัวของผมนะอย่าหนุนใจพี่น้องที่ฟังเรื่องราวครอบครัวของผมที่ยังไม่ได้เชื่อต้องรับองค์พระเยซูคริสต์อย่าหนุนใจพี่น้องนะครับพระเจ้าไม่ใช่ศาสนาพระเจ้าเป็นพระเจ้าของทุกภาษาทุกศาสนาลองเปิดใจและต้องรับเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตดูนะครับชีวิตของท่านจะรับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับส่วนผู้รับใช้ของพระเจ้าหลายท่านที่ยังไม่กล้าเปิดให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานแน่นอนครับวันนี้ผมอยากเชิญพี่น้องผู้รับใช้หลายท่านที่ยังไม่ได้เปิดให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานวันนี้ลองดูสิครับพระวิญญาณไม่ได้มาเพื่อทำลายเหมือนซาตานครับแน่นอนพระคัมภีร์บอกว่าผีมาเพื่อฆ่าและทำลาย พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไม่ได้มาเพื่อทำลายแต่อวยพรนะครับอวยพรช่วยเหลือเราหลุดพ้นจากพันธนาการได้หนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพระพร ผู้ที่ได้ฟังทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานและคำหนุนใจนะครับผมอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าผู้ทรงรักพี่น้องมากพระองค์ทรงพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตแล้วก็เอาความบาปของเราไปเอาคำสาปแช่งไปเอาการลงโทษไปเอาสิ่งไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของเราและมาอยู่บนตัวของพระองค์และพระองค์ก็ยื่นความรอดสิ่งดี ชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้พี่น้องอย่างที่พี่น้องได้ยินคำพยานต่างๆว่าพระเจ้าแสนดีอยากเชิญพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าเชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากถ้าท่านอยากเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าตามที่ผมจะนำพี่น้องนะครับว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มานั่งบนบัลลังก์ ในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย และมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกเชื่อว่า พระเยซู ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ลูกจะติดตามพระองค์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะเชื่อฟังพระองค์ และรับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่รับลูก เข้ามาใน ครอบครัว ของพระองค์ ลูกอธิษฐาน ด้วยความถ่อมใจ และความเชื่อ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อยากเชิญพี่น้อง มาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็รับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับหาโบสถ์ดีๆไปคริสตจักรที่รักพระเยซูสอนพระคัมภีร์ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีผู้ที่รักเราฝึกฝนเราให้เป็นคริสเตียนที่แข็งแรงนะครับ และหวังว่าจะได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูในเมืองของท่านนะครับหรือในประเทศที่ท่านอยู่ขอพระเจ้าอวยพรครับพระเจ้ารักพี่น้องนะครับ